โอเคนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ Feeling XD นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ Dragon King นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำงาน ส่งไก่นะครับ ก็จะเป็นงานพวกฆ่าไก่แพ็คไก่นะครับ ไม่ใช่ฆ่าดิ คัดไก่นะครับ ก็พิมพ์ทับ GPS ไปเลยครับ แล้วก็อาชีพเสริม อาชีพสุจริต แล้วก็ส่งไก่เนี่ยครับ แล้วก็ไปเลย ไปไป โอเค ตัดเข้า timelapse เลยก็ได้ โอเคนะครับ ผมมาเปลี่ยนรถนิดนึง ตรงนี้นะครับ เป็นรถของคนขับวิน ผมก็มันเร็วกว่าอยู่แล้วล่ะ ไปไป โอเคนะ ก็มาถึงละ โอเค นะ เราก็มาตรงนี้นะครับ ห้องเก็บไก่สดเนี่ย แล้วก็กดปุ่ม N นะครับ เอ้า อ๋อ คือผมแพ็คไว้แล้ว เดี๋ยวผมเอาไปขายก่อน เดี๋ยวตัดมาอีกรอบหนึ่ง โอเคนะครับ กลับมากันแล้ว แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ห้องเก็บไก่สดกด N นะครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งมาที่จุดสีแดงนะครับ แล้วเราก็รอมัน process นะครับ ก็ timelapse ไปเลย
First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one.
โอเคนะครับ หลังจากที่ครบ 200 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำมันมาแพ็คตรงนี้นะครับ เอาเลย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 เฮ้ยเลยเลย เอาบั๊กเอาโอเคนะครับ หลังจากที่แพ็คเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกก่อน SM โอเคไป จุดขายก็ตรงนี้นะครับ ไปเฮ้ยล้ม ไม่เป็นไรนะครับ หมวกกันน็อกช่วยชีวิต ไปโอเคนะครับ ก็มาถึงที่ขายกันแล้ว แล้วก็มากด N ตรงนี้นะครับ ก็ได้มา 3,000 นะครับ แล้วก็ได้มา EXP อีก 7 นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ